สวัสดีสวีดัตทุกคนครับ
เออเสียว่างตรงนั้นเลย
เรียบไป
เรียบเออ
เป็นไหนล่ะได้นอนบ่ล่ะ
กินอยู่นั่น
อ๋อ
นอนอยู่อ่ะ
นอนอิ่มแน่บ่อิ่มแน่แล้วพี่กบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ไม่กินข้าวเลยกันดิ
โอ้ยแมน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไปงานไหมครับพี่กบวันนี้
วันนี้รับรับเดินไฟให้เจ๊ออนครับ
รับเดินไป
คำสั่งใหม่
คำสั่งใหม่แล้วไม่ได้ขับรถแล้วตอนนี้
ว่าเลยครับมือเดียวสองมือ
อ๋อ มาให้กำลังใจคนของ